สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูวิธีทำและทอดปลาสลิดกรอบนะคะ กรอบทั้งชิ้นทานง่ายๆนะคะ มีวิธีทำง่ายๆ นำปลาสลิดแห้งไปล้างน้ำ แล้วก็มาซับน้ำออกให้หมดแบบนี้นะคะ เปิดไฟให้แรง ให้น้ำมันแรงๆ ให้น้ำมันร้อนๆ ร้อนจัด แล้วก็นำปลาลงไปทอดได้เลยนะคะ ปลาเราจะได้กรอบฟู ตั้งกระทะให้ร้อน เปิดไฟกลางนะคะ พอเหลืองได้ที่แล้วเราก็นำขึ้น เหลืองประมาณนี้นะคะ ไม่ถึงกับกรอบนะ พักปลาให้อุ่นตัว แล้วเราก็มาทุบๆสันหลังของเขาแบบนี้นะคะ เราจะได้แกะก้างออกง่ายๆ ก้างข้างในเขาก็จะเลาะออก เขาก็จะล่อนออกเลยนะคะ แกะง่ายๆ ใช้มีดปลายแหลม ค่อยๆเลาะนะคะ ก้างส่วนบนของตัวปลาเขาจะทำยากหน่อยนะ เพราะว่าเขาจะมีก้างหน้าท้องปลาด้วย ยึดตัวไว้ ก้างส่วนบนเราก็จะนำแกะอีกทีหนึ่งนะคะ เขาจะแกะยากหน่อย เอามันออกให้หมดนะคะ ตัวมันเนี่ยจะทำให้เวลาเราทอดแล้วมันจะกระเด็น ปลาสลิดเขาจะมันเยอะ ทำเหมือนกันนะคะ ก้างส่วนบนเขาจะมีก้างหน้าท้องยึดไว้นะคะ แกะยากนิดนึง แล้วก็มาทุบๆเนื้อเขานิดนึงนะคะ ให้เนื้อเขายุ่ยๆนิดนึง ทอดแล้วจะได้กรอบๆ อย่าทุบแรงนะ เพราะจะเละแล้วก็แยกส่วน ประมาณนี้ค่ะ ทุบเบาๆพอ นำไปทอดรอบสองได้เลย ใช้น้ำมันร้อนนะคะ คว่ำหน้าท้องเขาลงนะคะ เขาจะได้ไม่กระเด็น คว่ำหน้าท้องลงแบบนี้ ปล่อยได้เลยนะคะ แล้วก็เราจะค่อยๆคนๆข้างบนเขา คนๆหมุนๆนะคะ ช่วยให้เนื้อปลาของเขา กระจายให้โดนน้ำมันทั่วถึง แล้วก็จะได้กรอบทั่วถึง กรอบฟูทั่วถึง เราก็จะคนหมุนๆแบบนี้นะคะ ทอดไฟกลางนะคะ น้ำมันต้องแรงร้อนอยู่ตลอด ไม่ต้องกลัวไหม้นะคะ เขาไม่ไหม้ ปลาเราจะได้กรอบฟูไม่เหนียวไม่แข็งนะคะ ทอดไฟแรง เสร็จแล้ว พอเขาเซตตัวเขาก็จะกรอบนะคะ เย็นแล้วก็จะกรอบ เหลืองฟูนะคะ ทานง่ายมากๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะ